วันนี้จะมาสอนวิธีตั้ง timer เบื้องต้นนะครับ option 56 option นะครับตัวนี้แต่ว่าเราจะตั้งแค่จันทร์ถึงเสาร์บังคับให้ตั้งจันทร์ถึงเสาร์นะครับการปิดเปิดนะครับใช้กับไฟแล้วก็ระบบต่างๆได้นะครับ เป็นหน้า contact สั่งนะครับนี่ไฟเข้า220โวลต์ครับตรงนี้ครับแล้วก็ขาออกครับนี่ครับ นะครับที่ออกไปสั่งนะครับนี่ครับเป็น timer รุ่น นี่ ยังไงพี่เนี่ยรุ่นอะไรนะเนี่ย
theben
theben นะครับเนี่ยครับหน้าตาอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ นี่ครับตอนนี้หน้าจอมันจะแสดงสถานะตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับคือเวลาจริงนะครับตัวนี้ครับ เราต้องตั้งให้มันเป็นจริงนะครับนี่คือ13.53นะครับ29 วินะครับ แต่ผมจะพาไปตั้งเป็นวันนะครับตัวนี้เป็นวันนะครับวันจันทร์ถึงวัน เสาร์ใช่ไหมพีท
ยกเว้นอาทิตย์
ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับลองเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกดดูนะครับตัวนี้คือเมนูนะครับใช่ไหมเมนูหลัก
วันหยุดราชการ เมนูต้องไปเมนูก่อน
ครับกดนะครับ
เป็นโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ไปโอเค
แล้วก็ไปโอเคนะครับขึ้นคำว่าโปรแกรมนะครับโอเค ถ้าจะดูตัวข้อมูลเดิมนะครับก็กดตรงนี้นะครับ
New ใหม่ นี่คือเช็คแล้ว
นี่ครับเช็คครับ ข้อมูลเดิมที่เขาตั้งไว้นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับการตั้ง
วันจันทร์
วันจันทร์นะครับนี่ครับเราก็กดดูครับเลื่อนดูครับนี่ครับมัน on นะครับ on 7 โมงนะครับเห็นไหมครับตัวที่กระพริบครับคือวันจันทร์นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันขึ้นว่า off ครับมันโดนตั้งไว้18นะครับสตาร์ท7 โมงปิด 18.00 นะครับ นี่คือของวันจันทร์นะครับกดไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับขึ้นวันอังคารครับวันอังคารสตาร์ท7 โมงเหมือนกัน กดอีกครั้งมันจะขึ้น off ครับ off 18.00 นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆครับคือเรา recheck เห็นไหมครับนี่ครับไปวันพุธ สตาร์ท7 โมง 18เหมือนกันนะครับ วันพฤหัส7 18เหมือนกันครับ นี่ครับนี่ก็7วันศุกร์ ปิด 18.00 ไปวันเสาร์ครับ ก็7สตาร์ท7 โมงครับ on แล้วก็ปิด 18.00 กดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับไม่มีครับวันอาทิตย์ไม่ได้โดนตั้งไว้นะครับ ถ้าเราจะตั้งใหม่นะครับ นี่ครับกดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ delete ใช่ไหมพี่
Delete คือลบเวลาเดิม
นี่ตัวนี้ใช่ไหม
Delete คือลบเวลาเดิมหมดทั้งหมดเลย
delete นะ ลบเวลาทั้งหมดนะครับแล้วก็กดโอเค นะกดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันจะขึ้นครับนี่ครับ
กดไปเรื่อยจนหมด
delete ไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆครับ
เวลาจะหมด
นี่ครับมันโดนตั้งไว้ครับเนี่ยเรากดย้ำไปเรื่อยๆนะครับมันจะ
ที่ตั้ง
delete ออกเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะไม่ขึ้นตัวเลขนะครับ เหมือนว่ามันโดนตั้งไว้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับน่าจะโอเคแล้วครับ ปล่อยไว้สักพักครับก็กลับมากด เมนูเหมือนเดิม ถูกไหมครับพี่
ใช่ใช่
กดนะครับ
ขึ้นโปรแกรมขึ้นมา
แล้วกดเลื่อนนะครับ
ไปที่เมนูใหม่ New ใช่
นี่มาที่ new ครับแล้วก็ โอเค เห็นไหมครับมันขึ้น56ครับเมื่อตอนต้นที่ผม พูดนะครับเห็นไหมครับมันกระพริบมาแล้วครับ มันขึ้นว่า on นะครับ on หมายถึงจะสตาร์ทนะครับเรากดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาแล้วครับคือเวลานะครับที่เราจะให้สตาร์ทนะครับ เราเลื่อนไปนะครับ
ตั้งไว้7 โมงที่
7นะครับเห็นไหมครับกระพริบแล้วครับกดโอเคครับ มันจะมานาทีนะครับ00นะครับโอเคครับ มันจะกระพริบอีกรอบครับเห็นไหมครับ ให้เลือกวันตอนนี้มันเป็นวันจันทร์นะครับ
จันทร์
ก็โอเค กดโอเคนะครับ บอกว่าก๊อปหมายถึงจะลากยาวเลยนะครับจันทร์เวลานี้ไปถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเราไม่ต้องนะครับเราเลื่อนตัวนี้นะครับปุ่มที่2ครับ จะขึ้นว่า save เรากดเลยครับ save นี่ครับโอเคแล้วนะครับ เรากดอีกรอบครับโอเคครับ
เริ่มใหม่
เห็นไหมครับจาก56มันเหลือ55โปรแกรมมันโดนใส่ไป1แล้วครับตอนนี้มันมา off เห็นไหมครับโปรแกรมที่2กดโอเคเหมือนเดิมครับ นี่ครับตอนนี้คือเวลาปิดนะครับทีนี้มันขึ้น off ครับเราจะปิดนะครับ 18.00 นะครับ กดโอเคครับ ก็จะมาเวลาครับ
เวลาออฟ
เวลานาทีแล้วก็โอเคก็
นาที
นะครับก็ขึ้นวันจันทร์มันก็จะขึ้นวันจันทร์อีกรอบเราก็กดโอเค เห็นไหมครับมันขึ้น copy ครับเราไม่ต้องนะครับเรากดไปจนเนี่ยครับเห็นไหมครับมันขึ้น save ครับกดครั้งหนึ่งจะขึ้น save ก็โอเคนะครับ นี่ครับคือวันจันทร์เสร็จสิ้นแล้วครับ ต่อไปนะครับคือเราจะตั้งไปเรื่อยๆครับต่อไปเป็นวันอังคารครับกดโอเคครับ เห็นไหมครับโปรแกรมมันหายไป2โปรแกรมครับ56 54ต่อไปมันจะเป็นของ53ครับเห็นไหมครับมันขึ้น on ครับเรากดโอเคครับ นี่ครับเวลาเหมือนเดิมครับเราจะให้สตาร์ทวันอังคารครับ สตาร์ท7 โมง นะครับกดโอเคครับ กดโอเคครับ มันกระพริบตอนนี้มันอยู่วันจันทร์ใช่ไหมครับเลื่อนครับ นี่ครับขึ้นวันอังคารครับ โอเคครับ ขึ้น Copy เหมือนเดิมครับ save ครับ เป็นของวันอังคารนะครับ start 7โมงแล้วครับ กดเพิ่มอีกรอบครับ <coughs> นี่ครับ มันจะมา off ครับ เห็นไหมครับ ก็กด 18 ตั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามวันที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ โอเคครับ กดวันอังคารครับ โอเคครับ กด save ครับ นี่ครับ นี่คือไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนเสร็จสิ้นนะครับ นี่ผมตั้งแค่2วันนะครับ กดกลับมาครับ เมนูครับ
ลองเช็คดูสิ
เช็คดูได้ครับ นี่ครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็ไปเลื่อนหาเช็คนี่ครับ โอเค ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
นี่ครับ เช็คตัวที่ผมตั้งไว้ครับ
นี่วันจันทร์แล้ว
เนี่ยวันจันทร์ครับเห็นไหมครับ
ออน
ผมตั้งไว้วันจันทร์กับวันอังคารครับ เห็นไหมครับ มันขึ้น on นะครับ แล้วก็กดเช็คได้ครับ นี่ครับ off
แปด
18ต่อไปมันจะไปวันอังคารครับวันอังคารตั้งเปิด7โมงก็ off 18ครับ วันถัดไปครับ โปรแกรมไม่ได้ตั้งครับ
ไม่มีแล้ว
เห็นไหมครับ นี่ครับ มีอยู่แค่นี้แหละครับ เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นครับ เล็กๆน้อยๆครับ จากช่างพันเซอร์วิสครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ